สวัสดีครับ ถ้าคุณยังเป็นเทรดเดอร์มือใหม่ หรือเทรดมานานแล้วแต่ยังไม่มีกำไร คลิปนี้เหมาะสำหรับคุณครับ การที่เราจะเป็นเทรดเดอร์ที่มีกำไรได้นั้น ไม่ได้อยู่ที่ระบบหรือว่า indicator ที่ดีอย่างเดียวครับ แต่ส่วนสำคัญที่สุดจากที่คุยกับเทรดเดอร์เป็นร้อยๆคน เจอปัญหาเดียวกันก็คือ เรื่องนิสัยและ mindset ครับ เรื่องแรกครับ mindset ของเทรดเดอร์ที่ชนะในตลาด ก็คือรู้จักแพ้ให้เป็นครับ ไม่พยายามเอาชนะในช่วงที่ไม่เหมาะสม เทรดเดอร์มือใหม่ส่วนใหญ่พลาดข้อนี้เพราะว่ามี mindset ที่ผิด ยิ่งเสียยิ่งอยากเอาคืน ยิ่งอยากเอาคืนยิ่งเสียหมดครับ แต่เทรดเดอร์ที่มี mindset ที่ถูกต้องเนี่ยจะรู้จังหวะไหนควรหยุด และจังหวะไหนควรไปพักเลยแล้วค่อยกลับมาครับ mindset นี้สำคัญมากนะครับ เราต้องรู้ตัวเองมีสติตลอดเวลาครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันต้องผ่านการฝึกอย่างเป็นขั้นและเป็นตอนครับ และมีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนตัวเอง ก่อนอื่นเลยต้องรู้ตัวเองด้วยว่าเราเนี่ยเป็นมีนิสัยแบบไหนในการเทรดครับ อีกตัวหนึ่งที่ทั้งมือเก่ามือใหม่จะเป็นกันก็คืออีโก้ครับ อีโก้นี่เกิดตอนไหน อีโก้มันจะเกิดตอนเราทำกำไรได้ติดต่อกันครับ บางคนเทรดเก่งมากทำกำไรได้สามปีห้าปี แต่ไอตัวเนี้ยมันสร้างอีโก้ที่เป็นอันตรายสำหรับเราครับ นั่นก็คือคิดว่าเราจะไม่แพ้ครับ แล้วเราก็จะเริ่มเขาเรียกว่าไม่พัฒนาตัวเอง ไม่รับฟังความเห็นคนอื่น และมีความเชื่อนะว่าสิ่งที่เราคิดอะมันถูกมาตลอด แต่จริง ๆ แล้วอะตลาดอะมันสร้างอีโก้ให้เราครับ และเวลาเราอีโก้เยอะๆอะเราจะประมาทและละเลยความเสี่ยงในที่สุดครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยการมีอีโก้อะมันจะทำให้เราพังในวูบเดียวเลยครับ อาจจะสร้างพอร์ตมา ห้า ปีหรือ สิบ ปี แต่อาจจะเสียชั่วข้ามคืนและหมดตัวได้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเทรดกำไรเราต้องมีสติไม่หลงระเริงครับ และคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอ แล้วเปิดรับความคิดใหม่ ๆ ครับ และพิสูจน์ความคิดเหล่านั้นด้วยข้อมูลทางสถิติสถิติและผลลัพธ์ของเราเองครับ ก็คือต้องทดลองเอง อย่าเพิ่งไปค้านความเชื่อที่เรายังทำไม่ได้ครับ เพราะบางทีมันอาจจะเป็นความเชื่อหรือว่าสิ่งที่ทำให้เราอะพัฒนาการเทรดให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้มากครับ ก็คือต้องเป็นคนเปิดรับแล้วก็ถ่อมตัวตลอดเวลาครับ และต่อมานะครับเป็นเรื่องของเวลาครับ ทุกคนจะเข้ามาเทรดคิดว่ามันจะสำเร็จในชั่วข้ามคืนหรือไม่กี่เดือนครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยการเทรดอะมันใช้เวลาครับ เหมือนการที่เราจะฝึกฝนพัฒนาในการทำอาชีพอาชีพหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาหลักปีครับ ขนาดเราเรียนมาเรายังเรียนมาเกือบสิบปีเพื่อที่จะมาทำงานเลย แต่ในการเทรดเนี่ยคุณต้องให้เวลาตัวเองเลยอย่างน้อย สามถึงห้า ปี เพราะความยากมันก็คือเราต้องนอกจากเรียนรู้ทฤษฎีแล้วอะเราต้องใช้เวลาฝึกฝนเพื่อปรับ mindset แล้วก็ความคิดเรารวมถึงความเชี่ยวชาญในการเทรดด้วยครับ บางทีการขาดทุนหรือกำไรชั่วคราวเนี่ยไม่เวลาไม่กี่เดือนเนี่ยมันวัดผลอะไรไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ให้เวลาตัวเองครับ ถ้าจะเข้ามาในตลาดนี้อย่างน้อย สาม ปี ห้า ปีทำให้สุดลองให้สุดก่อนครับ เราค่อยตัดสินว่าเราทำได้หรือไม่ได้ ข้อต่อมาก็คือความสม่ำเสมอครับ การเทรดเนี่ยต้องการความสม่ำเสมอมากครับ ความสม่ำเสมอคืออะไร คือการที่เราได้เรียนรู้ระบบหรือว่าลองทดลองเทรดอะเราต้องเทรดมันอย่างต่อเนื่องครับ เช่น ห้าสิบถึงร้อย เทรดเป็นอย่างน้อย ถึงจะตัดสินได้ว่าระบบนั้นดีไม่ดี หรือวิธีเทรดที่เราเรียนมามันดีไม่ดีครับ ถ้าเราเทรดแค่ไม่ห้าเทรดสิบเทรด แล้วก็ไปเปลี่ยนเรียนที่ใหม่หรือว่าไปหาอะไรใหม่ๆเข้ามาฝึกฝนใหม่ มันจะวนอยู่ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าไอ้ห้าเทรดสิบเทรดเนี่ยมันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ ไอ้ดีก็ดีไปเราก็อาจจะเรียนรู้ต่อ แต่ไอ้สิ่งที่ไม่ดีมันอาจจะไม่ดีชั่วคราวครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความสม่ำเสมอในการเทรด แล้วก็เทรดมันอย่างต่อเนื่องครับ ก่อนจะตัดสินระบบหรือวิธีการหนึ่ง แล้วก็ข้อนี้อีกข้อหนึ่งที่อยากจะบอกมือใหม่ครับ สำคัญมากก็คือการลงมือทำครับ คือเราไม่ต้องจำเป็นต้องเรียนทฤษฎีเป็น สองสาม ปีอะ สิ่งที่ดีที่สุดคือเราเริ่มจากเริ่มเทรดจริงเลย จากเทรด demo หรือว่าพอร์ตที่เล็กล็อตที่เล็กที่สุดเพื่อสิ่งเนี้ยเราจะได้เรียนรู้แกนสำคัญเลยว่าเราควรจะรู้อะไรไม่รู้อะไรครับ เพราะว่าถ้าเราเข้ามาเทรดเนี่ยเราจะเจอสถานการณ์จริงในตลาด แต่การที่เราอ่านแต่หนังสือ หรือว่าไปเรียนรู้อะไรมามากมาย แต่เราไม่ได้เทรดจริงอะเป็น สองสาม ปีอะมันจะช้ากว่ามากครับ เทรดจริงนี่จะย่นระยะเวลาได้เป็นสิบเท่าเลย แต่ต้องลงมือปฏิบัติไปด้วย เรียนรู้ไปด้วย แล้วก็ทบทวนตัวเองไปด้วยครับ จุดนี้จะทำให้เราเก่งขึ้นไวที่สุด แล้วก็ pain point อีกจุดหนึ่งของเทรดเดอร์ทุกคนเลย ก็คือความกลัวครับ ความกลัวเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณของเราครับ เมื่อเราขาดทุนความกลัวจะเล่นงานเราทันที เพราะฉะนั้นการฝึกเริ่มจากเล็กๆอ่ะเป็นการบริหารและฝึกสัญชาตญาณหรือว่าความอดทนต่อความกลัวได้มากขึ้นครับ แต่ความกลัวเนี่ยมันมันเกิดอยู่แล้วไม่ว่ามือเก่ามือใหม่ แต่มือเก่าเนี่ยที่ฝึกมามาเขาจะสามารถทนตรงนี้ได้ครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีความกลัวการตัดสินใจทุกอย่างจะผิดพลาดไปหมด แล้วผลลัพธ์สุดท้ายส่วนใหญ่จะแย่ครับ ถ้าตัดสินใจด้วยอารมณ์ เพราะฉะนั้นมือใหม่ต้องต้องรู้จักวิธีบริหารความกลัวแล้วก็ฝึกฝนครับ ฝึกฝนด้วยการเริ่มต้นเล็กๆ และยอมเสียได้เล็กๆ เพราะการเทรดยังไงมันจะต้องเสียอยู่แล้ว แปลว่าเราต้องเผชิญหน้ากับความกลัวอย่างต่อเนื่องครับ และความกลัวมันจะใหญ่ตามขนาดของการเทรดของเราครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มจากใหญ่ไปเลยอ่ะเราจะทนมันไม่ได้ และเราจะตัดสินใจผิดพลาดแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องเผชิญหน้ากับความกลัวเล็กๆจนชินก่อนครับ แล้วค่อยขยายขึ้นไปเรื่อยๆ โดยการเพิ่มล็อตไปทีละหน่อย เพื่อที่จะดูว่าเราเรารับได้หรือเปล่ากับการขาดทุนเรื่องนี้จิตใจเราจิตใจเรายังไหวไหม เพราะว่าแต่ละคนรับได้ไม่เท่ากันครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มค่อยๆฝึกการเผชิญหน้ากับความกลัวก่อนครับ และที่สำคัญนะครับ เราต้องสร้างระบบครับทำทุกอย่างให้เป็นระบบ แม้ว่าไอ้วิธีเทรดของเรามันอาจจะ ใช้สัญชาตญาณหรือว่าข้อมูลรอบตัวที่มันพิสูจน์ไม่ได้ในเชิงตรรกะ หรือว่า ไม่มีตรรกะแน่ชัดแต่อย่างน้อยอ่ะเราต้องมีระบบในการทบทวนตัวเองครับว่าไอ้สิ่งที่เราได้รับมากับผลลัพธ์ที่มันออกไปอ่ะ มันใช้ได้จริงหรือเปล่า เช่นเราไปดูข่าวหรือว่า วิเคราะห์ข่าวแล้วก็เทรดตามมันนะ เราจะไม่มีทางรู้ได้เลย ถ้าเราไม่จดบันทึก เพราะฉะนั้นเราต้องมีระบบจดบันทึกแล้วก็วิเคราะห์ว่า ไอ้สิ่งที่เราเชื่อหรือว่า indicator ที่เราใช้จุดเข้าออกที่เราใช้เนี่ย มันดีหรือไม่ดี แล้วเราจะเทียบได้ครับว่า สิบยี่สิบ เทรดเนี่ยไอ้สิ่งที่เราเชื่อมันดีไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างระบบที่ทำให้เราเรียนรู้ตัวเองแล้วก็การเทรดครับ สิ่งนี้จะทำให้พัฒนาไวมากที่สุดครับ ถ้าใครไม่มีระบบในการทบทวนตัวเองและพัฒนาตัวเองในการเทรด สุดท้ายก็จะวนอยู่ในอ่างครับ ไม่ว่าจะกี่ปีก็ตาม ยังเป็นข้อเข้าใจผิดของมือใหม่นะครับ ว่าระบบที่ดี win rate ต้องเยอะ เช่น win rate เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ win rate คืออัตราชนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเราดูที่ อ่า win rate อย่างเดียวไม่ได้ ต้องดูที่ กำไรต่อขาดทุนด้วย เพราะว่า ถึงแม้อัตราชนะเราน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าไม้ที่เราได้กำไรอะได้เยอะกว่าขาดทุนเยอะ เช่น ขาดทุนไม้ละร้อยแต่กำไรไม้ละสองร้อยอะ เรา win rate แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะ เราก็สามารถชนะตลาดได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราดูแค่ที่ความสม่ำเสมอ แล้วก็ win rate รวมถึงอัตราแพ้ชนะด้วยครับ มันถึงจะบอกได้ว่าระบบนั้นดีไม่ดี เพราะหลายคนไปโฟกัสที่ win rate แล้วบอกว่า win rate ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ดี อันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับ ส่วนเรื่องต่อมาก็คือการทบทวนและจดบันทึกครับ เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเทรดเดอร์มือโปรทุกคนนะครับ เพราะว่า มือใหม่ส่วนใหญ่เลย จะไม่จดบันทึกการเทรดของตัวเองครับ ไม่ใช่แค่บันทึกการเทรดนะครับ ต้องบันทึกสภาวะอารมณ์และสภาพแวดล้อมตอนนั้นด้วย เพราะว่าการเทรดมันผูกกับอารมณ์เรา บางทีอะเราเทรดดีทุกอย่างละ แต่ผิดพลาดที่วันนั้นเราอาจจะหัวเสียจากเรื่องอะไรมา ถ้าเราจดอะเราจะได้รู้แนวทางการป้องกัน แล้วก็ อาจจะหยุดเทรดในช่วงนั้นครับ การจดบันทึกคือการทบทวนทั้งอารมณ์แล้วก็กลยุทธ์การเทรดครับ เป็นสิ่งที่ไม่ว่ามือใหม่หรือมือเก่าควรจะทำสม่ำเสมอครับ เป็นเรื่องเลี่ยงไม่ได้ ถ้าคุณอยากมีกำไรในระยะยาว ในการเทรด อีกสิ่งหนึ่งที่มือใหม่ควรจะทำทุกวันก็คือย้ำเตือนตัวเองในข้อผิดพลาดครับ เพื่อที่จะแก้มันให้ได้ เช่น หยุดเทรดเมื่อมีอารมณ์ที่ไม่ปกติ วิธี ที่ดีที่สุดก็คือเขียนแล้วก็แปะเป็น Post-it แปะไว้ในที่เห็นชัดๆครับ เพราะว่าการย้ำเตือนตัวเองทุกวันเนี่ย มันจะทำให้เรา ไม่ลืม เพราะว่าเราเทรดมันบ่อย การเทรดทุกวันเนี่ยนานๆไปเราจะลืมครับ การที่เราโฟกัสที่ข้อผิดพลาดและพยายามแก้มัน โดยการย้ำเตือนตัวเองทุกวันเนี่ย มันจะเป็นการแก้ไขได้ดีที่สุดครับ สำหรับมือใหม่มือเก่า เพราะว่ามือเก่าก็อาจจะยังมีข้อผิดพลาดอยู่เสมอครับ เพราะเราเป็นมนุษย์ เราต้องทบทวนแล้วก็ย้ำเตือนนะครับ ข้อนี้สำคัญมาก และอีกข้อหนึ่งที่เจอกันก็คือ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร ให้โทษตัวเองครับ และแก้ไขที่ตัวเอง บางคนไปโทษโบรกบางคนไปโทษ อะไรก็ตามที่อยู่รอบข้างเรา แต่จริง ๆ แล้วปัญหาพวกนั้นนะมันควบคุมไม่ได้ แต่เราควบคุมได้ที่ตัวเราเองว่าจะป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องต่างๆ ได้อย่างไร เช่น เราวางเงินใน งบที่จำกัดหรือว่า ป้องกันความเสี่ยงในฝั่งเราเองในกรณี เช่นพวกกรณีความเสี่ยงภายนอกอ่ะ เช่นอยู่ดีๆโบรกล่ม เราก็ต้องมีแผนรับมือสำรอง เช่น อาจจะเปิดอีกโบรกหนึ่งเพื่อที่เวลาปิดออเดอร์ไม่ได้ เราก็ไปเปิดออเดอร์อีกอันเพื่อกันความเสี่ยงเอาไว้ หรือว่า เทรดด้วย ความระมัดระวัง จริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแก้ที่ตัวเราเองครับ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่โทษ อย่างอื่นนะเราจะไม่มี ทางพัฒนาแล้วก็ป้องกันอะไรขึ้นมาได้เลย เราจะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามชะตากรรม แต่จริง ๆ แล้วทุกอย่างอ่ะเราสามารถควบคุมตัวเราได้ และก็ความเสี่ยงของเราได้ในระดับที่ ทำให้พอร์ตของเราปลอดภัยครับ สุดท้ายที่ต้องทำกันจริง ๆ ก็คือการบริหารความเสี่ยงครับ เช่นการกำหนดวงเงินที่จะเสียได้หรือว่า วันนี้เราเสียได้เท่าไหร่ ถึงเวลาควรจะหยุดหยุดพักพักเท่าไหร่ พวกนี้เราต้องเขียนให้ชัดเจนครับ เพราะว่าเมื่อถึงเวลาเราต้องทำและทำมันให้ได้ครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยปกป้องเราจากการขาดทุนนะครับ เพราะเทรดเดอร์ที่ไม่ ไม่ให้ความสำคัญเรื่องความเสี่ยงเลย สุดท้ายก็จะรักษาเงินทุนไว้ไม่ได้ครับ แล้วก็จะเสียหายหนักในที่สุด การเป็นเทรดเดอร์ที่ดีที่สุดเริ่มที่ตัวคุณครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์ Subscribe และกดแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับป๋าโอเทรดเดอร์ สวัสดีครับ